2 3ลงตรงนี้นะคะ เราจะทำเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ใครๆก็คงทำเป็นอยู่แล้วนะคะ ถ้าพี่เพนไม่บรรยายคงไม่เป็นไรนะคะ ต่อไปโซ่3ค่ะ 1 2 3เราจะลดลงอีก1หลักนะคะ ให้เหลือ5หลักค่ะ ลดฝั่งละ1หลักนะคะ 1 2 3 4 5 ต่อไปก็จะโซ่3ค่ะ 1 2 3 ลงที่หลักเดิมนะคะ พันหัวเข็ม1ครั้งค่ะ โซ่3ค่ะ ลงหลักกลางนะคะ คั่นด้วยโซ่3อีกค่ะ ลงที่หลักกลาง1หลักนะคะ คั่นด้วยโซ่3ค่ะ
เคล็ดลับความสดใสของน้องกวินในทุกวันนะคะที่กวินล่าเริง
แต้มค่ะ คั่นด้วยโซ่3นะคะ 2 3 ลงหลักนี้ค่ะ พี่เพนจะทำให้ดูอีก1ลายนะคะ อีก1ช่วงลายนะคะ ตรงนี้นะคะ จะลดโซ่ค่ะ โซ่3จะลดลง1หลักค่ะ ให้มันเหลืออยู่5หลักนะคะ โซ่3นะคะ 1 2 3 ลดฝั่งละ1หลักค่ะ จะเหลืออยู่5หลักค่ะ 1 2 3 4 5 1 2 3 ทำเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้คงทำเป็นกันทุกคนนะคะ 1 2 1 2 1 2 3 ลงที่หลักนี้นะคะ 1 หลัก คั่นด้วยโซ่3ค่ะ ลงอีก1หลัก คั่นด้วยโซ่3ค่ะ ลงตรงนี้อีก พันหัวเข็มนะคะ ก่อนที่จะลง คั่นด้วยโซ่2ค่ะ ต่อไปก็โซ่3ตามเดิมนะคะ 1 2 3 เราจะลดลงให้เหลือ ลดลงฝั่งละ1หลักให้เหลือ5หลักนะคะ เราจะทำแบบนี้จนรอบนะคะ แถวนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวพี่พินทำให้อีกช่วงหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาพบกันในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะทำให้เสร็จตรงนี้ก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 โซ่3นะคะ 1 2 3 1 2 1 2 1 2 แถวนี้นะคะ เราจะทำประมาณนี้นะคะ เราจะลดลงฝั่งละ1หลักไปจนสุดแถวนะคะ แล้วเราจะมาเจอกันนะคะในคลิปหน้า เราจะมาทำแถวถัดไปกันนะคะ ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ